ก็สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมก็จะมาจัดอันดับกิจกรรมออกกำลังกาย at home นะครับ ก็ผมเชื่อว่าช่วงนี้หลายๆคนก็ต้อง ออกกำลังกายที่บ้านเนาะเพื่อความแข็งแรง เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาจัดอันดับกิจกรรมที่ออกกำลังกายที่บ้าน อ่าในความคิดส่วนตัวของผมนะครับ อ่าโดยบอกเลยครับว่าข้อมูลนี้เชื่อถือได้แน่นอนครับ เพราะผมเป็นเด็กนักเรียนคนหนึ่งที่อยู่ในโรงเรียนที่ต้องออกกำลังกาย เป็นต่อเทอมอะไรประมาณนี้ครับต้องออกกำลังกายถึงจะผ่านได้ เพราะฉะนั้น คำแนะนำนี้เชื่อผมได้นะครับ โอเค นั้นเรามาเริ่มจัดอันดับกันเลยดีกว่า โอเค อย่างแรกที่ผมจะเลือกครับ ก็คือการเดินครับ การเดิน การเดินที่บ้านนะมันก็ทำง่ายเนาะทำไม่ยาก แบบเราไม่มีที่เราก็แบบเดินแบบในห้องเรา เราเดินจากมุมนึงไปอีกมุมนึงก็ได้ หรือว่าถ้าเรามีพื้นที่นอกบ้านนิดหน่อย แล้วก็ไปสูดอากาศข้างนอก แล้วก็เดินไปเดินมาได้ ไม่เหนื่อยด้วย ค่อนข้างง่าย แล้วก็ รู้สึกว่าได้ใช้กำลังไหม ได้ใช้กำลังอยู่ค่อนข้างโอเคเลย ถือเป็นการออกกำลังกายที่แบบ เอ่อง่ายดายไม่ยาก แล้วก็รู้สึกได้ผลค่อนข้างโอเคด้วย เพราะฉะนั้นการเดินนี้ผมจะให้แรง A เลยก็แล้วกัน ต่อมาการวิ่ง โอเค การวิ่งนี่ก็จะคล้ายๆกับการเดินเนาะ แต่ว่าการวิ่งเนี้ย อ่า มันจะเหนื่อยกว่าเยอะ แล้วก็ อาจจะต้องหารองเท้าพิเศษแบบรองเท้าผ้าใบมาใส่ให้รองเท้าไม่กัดเวลาเราวิ่งเนาะ ก็มันก็เหนื่อยกว่าเยอะ แล้วก็ต้องใช้แรงมากกว่าเยอะ แล้วก็ถ้า แบบการเดินเราก็เดินในห้องจากมุมนึงไปอีกมุมนึงได้เนาะ แต่การวิ่งเนี่ยเราทำไม่ได้เนาะ หลักการวิ่งก็ต้องหาที่แบบ มีที่วิ่งอ่ะ เออ ให้มีที่วิ่งให้เราสามารถวิ่งได้ ไม่ไม่ ไม่ชนอะไร อ่ะ เพราะฉะนั้นผมจะให้เป็น B แล้วกัน ถัดลงมาจากการเดินนิดหน่อย ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่ โอเคอยู่ ทีนี้มาดู อ่า การใช้เทรดมิลหรือว่าลู่วิ่งกัน ก็มันก็จะคล้ายๆสองอันนี้เนาะ แต่ว่าอันนี้คือเรามีอุปกรณ์ในการทำให้อยู่แล้ว เราไม่ต้องออกไปหาที่ในการวิ่งเอง อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นการประหยัดพื้นที่ได้ แต่ปัญหาคือคุณต้องมีเครื่อง ถ้าคุณไม่มีเครื่องนี้คุณก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้น อ่า ผมจะให้แรงลงมาหน่อย และนอกจากนี้ข้อเสียหนึ่งที่ผมไม่ชอบกับลู่วิ่งเลยคือ เวลาคุณวิ่งอ่ะ มันจะรู้สึกไม่ธรรมชาติ เพราะฉะนั้นคือเวลาวิ่งแล้วอ่ะ มันจะไม่ มันจะรู้สึกเหมือนไม่ได้ออกแรงเท่ากับการเดินธรรมดา หรือการวิ่งธรรมดาด้วยซ้ำไป คือถ้าจะรู้สึกแบบเหมือนการวิ่งธรรมดาคุณต้องไม่จับไอ้ตรงไอ้เนี่ย ซึ่งปกติถ้าคุณเหนื่อยคุณก็ต้องจับเนาะ มันก็จะ ไม่รู้สิ ผมรู้สึกมันลดประสิทธิภาพอ่ะ เพราะฉะนั้น ผมให้แค่ B แล้วกันเนาะ โอเค ก็คือผมว่าเดินยังดีกว่าลู่วิ่ง แต่ว่า A การวิ่งมาผมการวิ่งผมไว้ B แหละ โอเค ต่อมาเรามาดูเรื่องการปั่นจักรยานกันดีกว่า ก็เรื่องการปั่นจักรยานเนี่ย เอ่อก็เหมือนกับลู่วิ่งเลย ถ้าเราไม่มีจักรยานเราก็ทำอะไรไม่ได้ และข้อเสียของจักรยานคือถ้าเราไม่มีที่ในการปั่นเนี่ยคือแบบเราไม่มีที่หน้าบ้านของเรา อะไรแบบเนี้ยเราก็ปั่นไม่ได้เนาะเพราะผมเชื่อว่าหลายคนก็คงไม่อยากออกไปนอกบ้าน เพราะฉะนั้นจักรยานเนี่ยก็คงเป็น C เลย แต่เดี๋ยวก่อนผมด้วยส่วนตัวที่ผมมีพื้นที่ในบ้านผมแบบพอปั่นจักรยานได้เนี่ย ผมรู้สึกการปั่นจักรยานเนี่ยเป็นการออกกำลังกายที่ง่ายมากๆ คือแบบมันง่ายมากครับ ถ้าคนขี่จักรยานเป็นมันง่ายมาก มันไม่เหนื่อยมากด้วย ผมรู้สึกว่าการปั่นจักรยานเนี่ยเหนื่อยน้อยกว่าวิ่งด้วยอีกนะ เพราะฉะนั้น จักรยานเนี่ยผมใช้ B แล้วกัน คือมันจะมีปัญหาที่ว่าคุณจะมีที่ในการปั่นจักรยานไหม ถ้าไม่มีก็ทำอะไรไม่ได้ แต่นอกจากนั้นผมว่าปั่นจักรยานก็ค่อนข้างโอเค เพราะฉะนั้นผมจะให้ปั่นจักรยานเป็น B ก็แล้วกันเนาะ โอเค เพราะว่ามันแบบมันไม่เหนื่อยด้วย มันง่ายด้วยอะไรประมาณนี้ ต่อมา เครื่องปั่นจักรยาน อ่ะ คือไอ้เครื่องตัวเนี้ย มันก็เหมือน <laughs> สองอันนี้ผมพูดไปคือถ้าไม่มีอุปกรณ์มันก็ทำอะไรไม่ได้ แต่ว่าข้อดีของเครื่องเนี้ยคือผมว่ามันเหมือนจักรยานเลยแต่แบบ ผมว่ามันดีกว่า มันประหยัดพื้นที่ แล้วก็มันเอ่อเรียกว่าไงเดี๋ยวคือแบบปั่นจักรยานเราก็ต้องจับที่จับเนาะแล้วก็แบบให้ทรงตัวไม่ให้ล้ม แต่ว่าข้อดีของไอ้ตัวเนี้ยคือ ข้อดีของไอ้ตัวเนี้ยคือมัน อ่า ขอเรียบเรียงคำพูดแบบนึงนะ คือมันจะ อ่า คือเราไม่ต้องจับไอ้ตรงที่จับใช่ไหม ก็คือแบบเราจะหยิบโทรศัพท์มาเลื่อนเล่นก็ได้ หรือเราจะหยิบหนังสือมาอ่านพลางๆปั่นจักรยานไปก็ได้ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าตัวเนี้ยจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าจักรยานธรรมดา เราก็ยังเหนื่อยไม่ยังยังแบบไม่เหนื่อยเท่ากับการวิ่งการเดินอะไรแบบนี้อีกด้วย เพราะฉะนั้นผมจึงให้เป็น A นะ โอเค ต่อมาเอาอะไรดี โอเค ผมมาในหมวดของเอ่อการเล่นเกมเพื่อออกกำลังกายดีกว่า ซึ่งเกมที่ผมยกมาก็มีสองอันเนาะ มีเกมเต้น Just Dance แล้วก็เกม Beat Saber อ่ะ ก็คือเป็นเกมที่ใช้ออกกำลังกายได้ทั้งคู่เลย เหมือนเดิมนะครับ ถ้าคุณไม่มีอุปกรณ์ ถ้าคุณไม่มี พี เอส ไม่มี วี อาร์ อะไรแบบนี้ก็เล่นไม่ได้ แต่ว่าเอ Just Dance เนี่ย เกมเต้นเนี่ย มันจะดีหน่อยก็คือ ถ้าคุณมีโทรศัพท์ และมีคอมหนึ่งเครื่อง หรือมีโทรศัพท์กับ iPad หนึ่งเครื่องเนี่ย คุณก็สามารถออกกำลังกายได้ละ อ่า คือจริงๆ Just Dance อ่ะ มันใช้ มันจะเล่นบน พี เอส หรือเล่นบน Xbox อะไรแบบนี้ก็ได้ หรือถ้าคุณมีโทรศัพท์หนึ่งเครื่อง และคอมหรือ iPad หนึ่งเครื่อง คุณก็เล่นได้เหมือนกัน แล้ว Just Dance อ่ะคือเอ่อส่วนใหญ่มันก็เป็นเพลงฝรั่งเนาะ แต่ว่าถ้าคุณชอบเพลงสากลอ่ะ เพลงป๊อปสากลแบบนี้ มันก็แบบสนุกเหมือนกัน เพราะฉะนั้น Just Dance เนี่ยผมว่าค่อนข้างโอเคเลย ให้ A เลย เพราะแบบมันก็ฟังเพลงที่ชอบไปด้วย เต้นไปด้วยแบบนี้ มันก็จะเหนื่อย มันก็จะรู้สึกเหนื่อยน้อยลงด้วย เพราะฉะนั้นผมให้อันนี้เป็น A เลย ง่ายๆ A จบ เย่ ต่อมา Beat Saber อันนี้อย่างที่ผมบอกไปเลย ถ้ามีอุปกรณ์ก็ทำอะไรไม่ได้ จริงผมมาคิดดูแล้วผมให้การเดินเป็น S ดีกว่า <laughs> โอเค ก็คือ Beat Saber คือถ้าไม่มีอุปกรณ์อ่ะก็ทำอะไรไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นผมให้ B แล้วกัน แต่ว่าสนุกเหมือนกันสนุกพอๆกับ Just Dance เลยแต่ว่า อันเนี้ยคือถ้าไม่มีอุปแล้วอุปกรณ์มันแพงด้วยถ้าไม่มีอุปกรณ์ก็ทำอะไรไม่ได้ แต่ผมว่ามันสนุกสนุกกว่า Just Dance เยอะเลย แต่แบบ อืม นั่นแหละ ถ้าไม่อุปถ้าผมแบบถ้าไม่มีอุปกรณ์ก็เล่นไม่ได้ อืมเปล่าโอเค จบไปละ ประมาณนี้ ต่อมาเรามาเรากลับมาที่หมวดของการออกกำลังกายอย่างอื่นกันหรออันนี้ก็ต้องใช้อุปกรณ์กัน แต่ผมเริ่มจากดัมเบลแล้วกัน ดัมเบลคือเป็นอะไรที่แบบไม่จำเป็นต้องใช้ดัมเบลเลย หาอะไรหนักๆก็ได้แบบขวดน้ำแล้วก็แบบเติมน้ำเยอะๆเออแล้วก็เอามายกเล่นเออแบบนั้นก็ทำได้เหมือนกัน เป็นการออกกำลังกายที่ไม่ยาก แต่ผมว่าอันเนี้ยค่อนข้างเหนื่อยเลยทีเดียวผมให้ C แล้วกัน เป็นการออกกำลังกายที่แบบ ผมรู้สึกว่าแบบถ้าเป็นในช่วงเด็กม.ปลายแบบเนี้ยมันก็ไม่ได้ช่วยทำให้เราสูงขึ้นแบบเยอะขนาดนั้นด้วยแบบเทียบการวิ่งการเต้นการกระโดดอะไรเนี้ยมันช่วยให้เราสูงขึ้นได้ค่อนข้างเยอะ แต่การยกดัมเบลเนี่ยมันก็มันแค่ถ้าคุณอยากได้กล้ามเนื้อเยอะๆดัมเบลก็ดีแต่ว่าส่วนตัวผมคิดว่าอ่าผมอยู่ในช่วงวัยเจริญเติบโตเนาะก็อันนี้ก็อืมเฉยๆสำหรับผมผมเลยให้ C แล้วกันโอเคแต่มันไม่ได้แย่นะแต่มันก็ผมว่ามันเฉยๆอ่ะเออนั่นแหละมันผมรู้สึกมันเหนื่อยด้วยจริงๆแล้วแล้วก็เวลาออกดัมเบลเนี่ยมันต้องมันต้องมีวิธีการออกที่แบบให้ถูกต้องอ่ะแบบเวลาคุณเกร็งกล้ามเนื้อก็ต้องหายใจเข้าเวลาคลายกล้ามเนื้อก็ต้องหายใจออกแล้วแบบต้องทำเป็นหลายเซตแล้วก็แต่ละเซตต้องทำกี่ครั้งอะไรแบบเนี้ยอ่ามันก็จะยุ่งยากหน่อยสำหรับมือใหม่ประมาณนี้ผมเลยให้ C โอเคต่อมาผมมีกระโดดเชือกเนาะมีกระโดดเชือกสองอันเอาแบบกระโดดเชือกแบบที่เป็นเชือกเลยก็แล้วกันอันนี้ผมว่าต้องใช้พื้นที่ในการเล่นค่อนข้างอยู่เพราะว่าคุณต้องกระโดดเนาะแล้วก็เชือกต้องแบบแกว่งไปมาด้วยแต่ผมว่าไม่เยอะเท่ากับการวิ่งอะไรพวกนี้แต่อันเนี้ยออเหนื่อยมากแบบโคตรเหนื่อยเลยแล้วแบบถ้าสะดุดล้มนี่คือแบบ <laughs> มันก็จะแบบเสียวๆหน่อยเนาะเพราะฉะนั้นผมให้แบบสัก B แล้วกันมันมันไม่ถือว่าเป็นการออกกำลังกายที่ค่อนข้างโอเคสำหรับผมเพราะมันได้กระโดดได้ยืดตัวแต่แบบโคตรเหนื่อยอันนี้จริงๆโคตรเหนื่อยการคือกระโดดไปเรื่อยๆมันเหนื่อยมากเลยต้องแบบพักแบบแบบพอๆดัมเบลที่แบบต้องทำเป็นเซตเซตเซตไปถึงไม่นั้นคือแบบมันจะเหนื่อยจนไม่ไหวอ่าเพราะฉะนั้นผมให้ B ส่วนไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวนี้ก็คือกระโดดเชือกเหมือนกันแต่ว่าไม่มีเชือกให้เราในการสะดุดล้มแบบเล่นง่ายกว่าเยอะมากเพราะฉะนั้นอันนี้ผมให้ A คือแค่กระโดดง่ายกว่าเยอะมากแบบไม่ต้องมาเครียดว่าเราจะสะดุดล้มอะไรแบบนี้แบบกระโดดไปเรื่อยๆแล้วก็แกว่งแกว่งมือไปเรื่อยๆอ่ะค่อนข้างง่ายเพราะฉะนั้นผมให้แรง A แล้วกันจริงๆผมมาคิดดูแล้วผมเอาจักรยาน A ดีมั้ย <laughs> โอเคไม่เป็นไรช่างเถอะ อ๋ออย่างสุดท้ายอันนี้อาจจะไม่เห็นรูปเนาะจริงๆมันคือรูป การ work out แบบ การบริหารร่างกายในท่าต่างๆอ่า คือจริงๆอันนี้ผมตั้งตั้งตั้งใจจะโชว์ว่าแบบบริหารตามใน วิดีโอต่างๆแบบอาจจะเป็นเทปมาเปิดบนทีวีแล้วก็ออกกำลังกายตามหรืออาจจะเป็นแบบเปิดบน YouTube แล้วก็ออกกำลังกายตามบน YouTube อะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้น คืออันนี้ผมก็ใช้บ่อยเหมือนกันนะเพราะมันค่อนข้างง่ายแค่แบบมีคอมหนึ่งเครื่องหรือมีโทรศัพท์หนึ่งเครื่องแล้วก็เปิดบน YouTube เลย work out อยากได้กี่นาทีก็พิมพ์ไปสามสิบนาทีก็พิมพ์ work out สามสิบนาทีเสร็จแล้วก็เออก็ออกกำลังกายตามที่เขาโชว์อ่ะเออถ้าเหนื่อยก็หยุดพอสได้ เป็นอันที่แบบรู้สึกมหัศจรรย์มากแล้วคือออกเนี่ยโคตรเหนื่อยแบบเหนื่อยมากๆแต่มันรู้สึกแบบ สะใจอ่ะเหนื่อยแบบโคตรสะใจอ่ะเออ อ่าเพราะฉะนั้นผมให้ A แล้วกันคือแบบมันเหนื่อยมากแต่มันโคตรสะใจอ่าผมคิดว่านี้ดีกว่าผมคิดว่าอันนี้ดีกว่า ก็จักรยาน ผมคิดว่าแบบนี้อ่ะ อ่าฮะ ไม่ผมว่าอันนี้น่าจะดีกว่าดีผมชอบผมชอบไอ้จักรยานที่เป็นปั่นเป็นเครื่องมากกว่าอ่า แล้วก็ ผมเช็คก่อนว่ามีอะไรผมอยากเปลี่ยนไหมดัมเบลผมไว้ C เนี่ยดีละ ที่ผมไม่ผมจะไม่เอาอะไรไปดีเด็ดขาดผมเชื่อว่าทุกการออกกำลังกายเนี่ยมันก็เป็นการออกกำลังกายเนาะมันก็ต้องใช้แรงใช้พลังงานเพราะฉะนั้นผมไม่เชื่อว่าจะมีการออกกำลังกายอะไรที่มันไม่ดี เว้นเสียแต่ว่าคุณไม่มีอุปกรณ์ในการออกเนาะ แต่นอกจากนั้นผมว่าก็ประมาณนี้แหละผมบอกเลยการเดินเนี่ยยังไงก็ดีสุดอยู่ละง่ายมากสบายมากไม่ต้องใช้อะไรเลยแค่แบบเดินไปเดินมาง่ายๆอ่าไม่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ด้วย ใส่รองเท้าแตะเดินยังได้เลยครับเอาจริงๆ รองเท้าแตะเดินนี่แบบคือเหมือนคิดซะว่าเดินจากจุด A ไปจุด B แบบเดินจากบนเตียงไปหาอาหารในตู้เย็นอะไรแบบนี้ก็ได้โคตรง่ายเออ เพราะฉะนั้นผม ไว้ ที เอส แหละ อ๋อปั่นจักรยานไม่ต้องใช้จักรยานจริงประหยัดพื้นที่แล้วก็ ระหว่างปั่นจักรยานอาจจะเลื่อนโทรศัพท์ดูหนังสือไปทำได้หลายอย่างใช่ผมชอบมากนี่แล้วก็อันนี้คือแบบ เอ่อ work out ตามวิดีโอต่างๆง่ายมากๆอาจจะเหนื่อยเหนื่อยมากแต่ว่าเหนื่อยสะใจโคตรๆอ่ะ อันนี้เหมือนกันมีแค่มีอุปกรณ์ตัวนี้ก็ทำง่ายมาก แล้วก็นั่นแหละ เหนื่อยแต่ว่าอันนี้ก็อืมก็เหนื่อยแบบสะใจเนาะ ส่วนอันนี้คือแบบ เต้นตามเพลงอะไรแบบนี้มันก็สนุกเหมือนกันเพราะมัน บางทีก็เป็นเพลงที่เราชอบมันก็เต้นไปด้วยมันก็โอเครู้สึกเหนื่อยน้อยลงอ่ะ ต่อมาการวิ่งทำไมการวิ่งผมให้ B วะ อ๋อเพราะมันใช้พื้นที่เนาะ ผมว่าการวิ่งผมให้ A ดีกว่านำหน้าเกมเต้นอ่ะ อ่า treadmill ใช่ อันนี้ผมรู้สึก treadmill มันวิ่งไม่มันรู้สึกไม่ธรรมชาติเลย แล้วก็แบบ รู้สึกมันได้ผลน้อยกว่า การวิ่งหรือการเดินจริง ๆ น้อยกว่าเยอะ อ่า จักรยาน อันนี้ออกกำลังจักรยานเป็นอะไรที่ออกกำลังกายง่ายมาก ไม่เหนื่อยเลย แบบจริงๆมันก็เหนื่อยนิดนึงแต่มันรู้สึกเหนื่อยน้อยมากแล้วแบบถ้ามีที่ในการออกกำลังกายนะคือแบบลมเย็นๆตากไว้โคตรสบาย อ่า Beat Saber นี่ผมอยากให้ S เลยนะ แต่แบบเออมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณมีอุปกรณ์ไหมนั่นแหละ กระโดดเชือกโคตรเหนื่อย แล้วก็แบบมีโอกาสสะดุดล้มด้วยอะไรประมาณนั้น แล้วเหนื่อยมากต้องออกไปในเซตๆประมาณนี้ ส่วนดัมเบลมันเหนื่อยเหมือนกัน แล้วก็แบบผมรู้สึกมันไม่ได้เกี่ยวกับการยืดตัวเลยสำหรับเด็กวัยที่กำลังจะเจริญเติบโตแบบผม โอเค เพราะฉะนั้น อ่ะ นี่ก็เป็น tier list การออกกำลังกายที่บ้านของผม ถ้าผมลืมอะไรไปก็คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้นะครับ แล้วก็แบบพิมพ์คอมเมนต์แบบพิมพ์คอมเมนต์โกรธว่าแบบเออทำไมทำไมผมทำอย่างนี้ อะไรประมาณประมาณนี้ถ้าคุณไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจของผม โอเค ก็บ๊ายบายครับ